อ่ะทีนี้มาถึงกรณีถัดมาครับ เมื่อกี้พอดีกันแล้ว ตอนนี้ไม่พอดี ถ้าไม่พอดีกันนะครับ เคสที่หนึ่งก็คือกรณีที่สองเนี่ย ไม่พอดีกันแล้วเหลือตัวแก่ จะเป็นกรดอ่อนหรือกรดกรดแก่หรือเบสแก่ก็ได้ แต่ต้องเป็นตัวแก่ที่เหลือนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เราห้ามใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วนะ เพราะว่ามันไม่พอดีกันแล้ว จากเรื่องเมื่อกี้เนี่ยเราตั้งอย่างนี้ได้ถูกไหม เราจะตั้งอย่างนี้ได้ถูกไหมครับ แต่ข้อนี้เรากรณีตั้งไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่พอดีกัน ถ้าไม่พอดีกันเธอต้องทำไง ต้องกลายเป็นหาผลต่างครับ คือว่าใครเหลือ ใครเหลือล่ะ นะ ต้องดูว่าใครเหลือนะครับ ต้องดูตอนแรกเลยต้องหากันว่า ใครเหลือ คำว่าใครที่นี้คือกรดหรือเบสเหลือนั่นเอง ให้เธอเอาตัวที่เหลือนะครับ เหลือเนี่ย มันจะเป็น H บวกหรือ โอ เอช ลบก็ได้นะครับ หน่วยเป็นโมนะ ต้องทำอย่างนี้นะครับ เอาตัวที่เหลือนะครับ หน่วยเป็นโม หารด้วย V รวม หน่วยเป็นลิตร มักจะเป็นอย่างนี้ข้อสอบเกือบๆทั้งหมดเลยจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามีการผสมกันปั๊บจะเกิด V รวมขึ้นนะ และเวลาหักล้างกันเนี่ย มันจะต้องมีตัวเหลือ ต้องเอาตัวที่เหลือ ถ้าเบสเหลือก็เป็น โอ เอช โม หารด้วยลิตร เขาก็จะถาม pH หลังผสม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลย ระวัง V รวม แล้วก็จับดูว่าใครเหลือ เท่านั้นเองครับเรื่องนี้ โอเคนะ ไหนลองทำข้อหนึ่งสิ H บวกกี่โมครับ เร็ว เอาการแตกตัวคูณก่อน สอง คูณกับ ศูนย์จุดสอง คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ทันไหมเอ่ย สอง คือการแตกตัว ศูนย์จุดสอง คือโมลาร์ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คือปริมาตรเป็นลิตร คูณกันออกมาแล้วเนี่ยได้ เท่าไหร่ครับ โมของ H บวกนะ ไม่ใช่โมซัลฟูริกแล้วนะ เป็นโมของ H บวกแล้ว โมของโปรตอน โมของ โอ เอช ครับจากเบสก็ หนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า กี่โมครับ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า
โมของ โอ เอช ลบ อ่ะ เห็นไหมว่าเหลือใครครับ เหลือใครเลย เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า โมของ H บวก ถูกไหมครับ ใช่ไหม เราลบที่ใจได้นี่ไม่ยาก V รวมคือ ยี่สิบห้า กับ เจ็ดสิบห้า คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ลิตร นะ เห็นอะไรไหมตรงนี้ โมต่อลิตรมาได้ไหมครับ งั้น เราต้องหาอะไรก่อนครับ ความข้นของ H บวก ก็มาจากตรงนี้กับตรงนี้มารวมกัน ได้เท่าไหร่ครับ เอามาคิดรวมกันได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า หาร ศูนย์จุดหนึ่ง ได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า โมลาร์ โมลาร์นะ หรือมองเป็นสัญญากรก็คือ scientific notation นี่ อย่างนี้ถูกไหมครับ ก็คือ สอง ลบล็อก ล็อก สองจุดห้า หายังไงครับ ล็อก สองจุดห้า คือ ศูนย์จุดสี่ มายังไง มาจากล็อก สิบ ส่วน สี่ ก็คือล็อก สิบ เท่ากับ หนึ่ง ลบล็อก สี่ เท่ากับ ศูนย์จุดหก นั่นก็คือ หนึ่งจุดหก ถูกไหมครับ ไม่ยากนะ ถ้าเกิดไม่พอดีกันก็จะเป็นเคสนี้ครับ แค่นั้นเอง แต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่ง ซึ่งข้อสอบ เดี๋ยวเจอแล้วจะบอก แต่พื้นฐานคือเรื่องนี้ก่อน ถ้าเข้าใจตรงนี้ก็ตั้งตั้งสมการได้อยู่แล้ว อ่ะ ลองดูข้อสองครับ อ่ะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นอ่ะไหนเขียนซะหน่อย จะได้เขียนเป็น ได้อะไรครับ เขียนได้เนาะ สมการมอต้นนะครับ โม H บวกจากกรดเท่าไหร่ครับ พี่พยายามแทนค่าให้เราเห็นนะ แต่จริงๆเราคิดในใจออกอยู่แล้ว ศูนย์จุดห้า ตัวแรกคือความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า ตัวที่สองคือปริมาตรเป็นลิตรนะครับ สังเกตว่าพี่จะเขียนหน่วยเตือนเตือนใจไว้เสมอว่ามันคือโมของใคร เพราะบางทีสับสับสน โมของ โอ เอช จากเกลือนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะให้ โอ เอช ออกมาได้ถูกไหมครับ ก็คือแตกตัวสองครั้ง สิบหารมวลโมเลกุลคือหนึ่งร้อยจริงๆมันไม่ได้ให้ โอ เอช แต่มันละลายในกรดแล้วมันก็จะเลยกันไปในตัวนะ จะพบว่าเหลือกรดถูกไหมครับ ปริมาตรรวมเท่าไหร่ครับ ปริมาตรรวม อันนี้เป็นของแข็งไม่มีปริมาตรถือว่าไม่มีปริมาตรรวมก็เหมือนเดิมครับ คือ ศูนย์จุดห้า ลิตร งั้นเขียนเลย ศูนย์จุดห้า ลิตร นี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ถูกไหม H บวกเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ งั้น พี เอช ก็ต้องเป็น หนึ่ง พอดีถูกไหมครับ ไม่ยากเลยเห็นไหม ง่ายกว่าเมื่อกี้ด้วยซ้ำไอ้พอดีพอดีกันบางทีมันแก้สมการมันยังยุ่งยาก อันนี้แค่จับหลบ ถัดมาข้อสามครับอ่ะทำเองทำเองก่อน ห้ามดูทำเองแล้วเดี๋ยวเงยหน้ามาเช็ค ตรงไหมครับ ปัญหาคือล็อก สามจุดเจ็ดห้า มายังไง มันก็มีการคิดสองวิธี ล็อก สามจุดเจ็ดห้า ยังไงครับ วิธีที่หนึ่งคือล็อกสามกับล็อกสี่ ล็อกสามคือ ศูนย์จุดสี่แปด ล็อกสี่คือ ศูนย์จุดหก แล้วก็เฉลี่ย อืม ได้เท่าไหร่ครับ มันประมาณสามต่อ เอ่อ สามจุดเจ็ดห้า มันก็เลยครึ่งมาอีกใช่ไหมครับ ประมาณเท่าไหร่ ห้าเจ็ดมั้ง จะได้ประมาณ ศูนย์จุดห้าเจ็ด แต่อีกวิธีหนึ่งคือมองเป็นล็อก เท่ากับล็อกของ สาม คูณสิบส่วนแปด อย่างนี้ถูกไหม มันก็ได้เป็นล็อกสามบวกล็อกสิบลบล็อกแปด ก็คือศูนย์ข้างบนก็ได้เป็น หนึ่งจุดสี่แปด ใช่ไหมครับ เราก็ลบ ศูนย์จุดเก้า ก็จะ ศูนย์จุดห้าแปด ก็ใกล้กันนะนะ จะยังไงก็ได้ แล้วแต่เราจะถนัดวิธีไหนก็ได้ เห็นไหมพี่ให้ทางเลือกตั้งเยอะ เราเลือกวิธีที่เราชอบนะครับ อ่ะ ข้อสี่ครับทำเอง ข้อนี้แหละที่บอกว่าเป็นการ back titration คือใส่กรดลงไปมากเกินพอเพื่อละลายเบสในยาลดกรด แล้วค่อย เอาเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์มา มาเทียบหากรดที่เกินทีหลัง เนี่ยครับเรียกว่า back titration งงไหมครับ ที่พี่ทานข้าวนี่ดูเข้าใจไหม พี่พยายามแทนเป็นลำดับ การแตกตัวความเข้มข้นปริมาตร มันจะได้เหมือนเหมือนกันหมด เราจะได้ดูเข้าใจ ตรงลูกศรโยงงงไหมครับ กรดที่เหลือต้องมาเจอกับยาลดกรดตรงนี้ถูกไหม ต้องเท่ากัน งงไหมเอ่ย โอเคนะครับ ทันนะลบแล้วนะ เขาจะถามเปอร์เซ็นต์ยาลดกรดเนี่ย วิธีที่ใช้จริงๆในการหาเปอร์เซ็นต์พวกยาลดกรดอะไรพวกนี้นะ ไอเนี่ย milk of magnesia ด้วย ไอที่ยายาลดกระเพาะ หาปริมาณเบสในยาเพื่อกระเพาะ
วัวมันต้อง
ทีนี้หน้าถัดมาเนี่ย เป็นแบบกรณีที่สามไม่พอดีกัน จะติดไว้พรุ่งนี้ เพราะวันนี้สองกรณีละ งั้นวันนี้เราก็มีแค่สองกรณีคือพอดีกันกับกับไม่พอดีนะ โดยที่แก่เหลือ เราข้ามมาก่อนครับ
ไอ้ไอ้เนี่ยคือที่เหลือนะ
นี่ข้อยี่สิบเก้าเมื่อกี้ค้างไว้ใช่ไหมครับ เป็นการสะเทินแล้ว เนี่ย อย่างเงี้ย มาทำด้วยกันก่อนยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วเดี๋ยวค่อยทิ้งให้ทำโจทย์ ติด
เนี่ยเรามัน
ข้อยี่สิบเก้า ตั้งยังไงครับ โมเขาบอกสะเทินก็แปลว่าต้องจับอะไรครับ โมเบสเท่ากับโมเอ่อ A โมเบสเท่ากับ B โมกรดใช่ไหมเอ้ย B โมกรด A โมกรดเท่ากับ B โมเบส สมการนี้พี่เขียนให้ดูเฉยๆแต่เราจะไม่ต้องเขียนก็ได้นะ กรดแตกตัวกี่ครั้งครับ A เป็น A เป็นสอง โมก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ตัวนี้ชื่อกรดออกซาลิกนะแตกตัวสองครั้ง ได้ G เท่ากับกี่กรัมครับเท่ากับสิบกรัม เห็นไหมง่ายไหมอย่างนี้
มันมิลลิลิตรเนี่ย
ให้หาน้ำหนักของโซเดียมไฮดรอกไซด์ไง
อ๋อ
B คือแตกตัวครั้งหนึ่ง A แตกตัวสองครั้ง
แล้วแล้วตรงน้ำหนักใช้ห้าร้อยเออห้าร้อยแต่ตรงนั้นใช้มันมิลลิลิตรไม่เหรอ
ตรงนี้เราใช้ ศูนย์จุดห้า ลิตรครับ
ใช้ศูนย์จุดห้า
อันนี้อันนี้ต้องหน่วยลิตรนะ ตัวนี้ต้องหน่วยลิตรนะครับ
เออแต่ผม
เพราะว่าอันนี้อันนี้ความข้นหน่วยโมต่อลิตรต้องคูณลิตรเข้าไปถึงกลายเป็นโม ห้ามใช้ลูกบาศก์เซนเด็ดขาดเลยนะ
ห้าร้อยคือห้าร้อยคูณสิบกำลังลบสาม
ใช่ก็คือห้าร้อยส่วนพันนั่นแหละพี่จะแทนเป็น ศูนย์จุดห้า ไปเลยเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยครับ นะต้องมองเห็นได้ทันทีเราจะไม่มาเสียเวลาเขียนเยอะ มันมีผลต่อเวลาการทำการทด
เนี่ยผมงงข้อสี่เมื่อกี้
นะฮะ
คือ ไม่ครับก็อันเนี้ย ไอ ไอออน H บวกกับ OH ลบมันหักล้างกันแล้วมันเหลือศูนย์จุดหนึ่งโมลใช่ไหมครับ
ค่าของใครของ
แล้ว
H บวก
ครับแล้วมันถามว่าใช้โมลของ เอ็ม จี ซี โอ สาม เท่าไหร่แต่ว่า เอ็ม จี ซี โอ สาม เวลามัน มันได้ OH มันต้องได้เป็นสอง OH นะครับ
ใช่ก็ต้องเป็นสองคูณ G หารด้วยโมโมเลกุลถูกไหม
สองคูณ G หารมวลโมเลกุล
เอาสองคูณโมของตัวนี้
แต่ แต่ว่ามันถามโมลเฉย
เออใช่ต้องตอบโมของมัน
ๆแล้วเรามันต้องหารสองครับ ผมนึกว่าเราต้องเอา ศูนย์จุดหนึ่ง มาหารสอง คืออย่างเช่นเรามี N เอ็ม จี ซี โอ สาม มา ศูนย์จุดห้า โมลแล้วทีเราก็ได้ได้ เป็น เอ็ม จี ซี โอ สาม ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลแล้วทีนี้พอได้ OH ก็จะได้
ต้องหารสองใช่
OH ศูนย์จุดหนึ่ง
ต้องต้องตรงนี้ต้องหารสองแต่แต่พี่คิดเป็น
ครับผม
H บวกไม่ได้ไม่ได้ตอบคำถามนี้ที่พี่เขียนไป
อ๋อครับผม
เออเราถามเราจะตอบคำถามนี้ใช่ไหมแต่ที่พี่เขียนคือโมของ H บวกซึ่งไม่ตรงกับคำถามนี้
อ๋อครับ
แต่ไปคิดอันนี้ได้เลยแต่มันตอบสี่สองสี่เหมือนเดิมนะ
ครับผม
โอเคเขียนเข้าใจละ ดีครับ คือตอบให้ตรงคำถามดีแล้ว เพราะว่าเวลาได้คะแนนมาได้แค่ตรงนั้นแหละ มาดูข้อสามสิบ อ๋อเมื่อกี้นั่งเถียงกันคือเถียงกันเรื่องนี้ใช่ไหม แล้วน้องไง เหมือนกัน โอเค ครับเคลียร์นะ โอเคครับ ถัดมาข้อสามสิบ ข้อสามสิบนี่ไม่มีอะไร ลองอ่านดูเราตอบพี่ทันทีเลยครับ เร็ว ดูว่าอันแรกเลยต้องตอบก่อนว่าดูดหรือคายความร้อนครับ เทกรดใส่เบส เธอว่าดูดหรือคายความร้อน เธอเอากรดใส่น้ำเนี่ยร้อนหรือเย็น เทกรดใส่น้ำเปล่าอ่ะ ร้อนขึ้นไหม เคยผสมไหมครับ คือน้ำเป็นกลางถูกไหมแค่เทกรดใส่กลางอ่ะก็ร้อนแล้ว ถ้าเทกรดใส่เบสนี่ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะ ไม่เคยทำแบบเหรอครับ กรดผสมเบส สารละลายจะอุ่นขึ้นทันทีเลยนะ ต้องคลายความร้อนนะครับ ทีนี้เหลือใครเธอก็แค่เช็ค เข้มข้นเท่ากัน ปริมาตรเท่ากัน เธอดูว่าการแตกตัวใครเยอะกว่าครับ เห็นไหมหนูเห็นไหมครับ การแตกตัวใครเยอะกว่า ซัลฟูริกมันแตกสองครั้งนั้นแปลว่ากรดเหลือแน่นอน นะตอบข้อ ข้อสี่เลยง่ายไหมครับอย่างนี้ แล้วพี่เคยทำแลบครั้งหนึ่งนะตอนอยู่ม.ปลาย เขาบอกอาจารย์จะบอกว่าให้เท ให้เทกรดลงไปในขวดรูปรูปชมพู่นะค่อยๆเทค่อยๆริน แล้วมันจะเกิดตะกอนตะกอนเกลือ ซึ่งเป็นเกลือที่ไม่ละลายน้ำ เขาบอกให้ค่อยๆรินลงไป ทีนี้แลบมันทำไม่ทันมันรีบ มันต้องทำหลายๆครั้งอ่ะ เพื่อชั่งตะกอนแล้วมาหาค่าเฉลี่ย ก็คล้ายๆยาลดกรดอย่างนั้นแหละ แต่ทีนี้พี่ก็เทพรวดลงไปเลย เทกรดพรวดลงไป ตะกอนก็เกิดขึ้นเร็วใช่ไหมครับ แล้วความร้อนที่เกิดขึ้นมันสูง มันก็ดันตะกอน ขึ้นมา ติดเพดาน คือเราต้องกรองตะกอน แล้วเอาไปอบแห้ง แล้วก็ชั่งน้ำหนัก อบในเตาอบ แล้วก็ชั่งน้ำหนัก หักล้างกันน้ำหนักกระดาษกรองกับน้ำหนักหลังกรอง เพื่อหาน้ำหนักตะกอน อาจารย์ครับ ตะกอนผมอยู่บนเพดาน เสียเลย ทำใหม่ เนี่ยมันรุนแรงมากนะ เพราะว่าความร้อนที่เกิดขึ้นมันสามารถดันให้ตะกอนที่เกิดขึ้นเนี่ยติดเพดานได้เลย อยู่บนฝ้าเลย เนี่ยต้องค่อยๆเท งั้นเวลาเทกรดใส่เบสต้องค่อยๆเท ห้ามเทแรง นี่ถ้าเกิดพี่เอาหน้าอยู่ข้างบนนี่หน้าแหกไปแล้ว มันก็ดีนะเราหลบอยู่ อันตรายมากนะครับ ก็จำได้เลยว่าคายความร้อนแน่นอน ถัดมาข้อสามสิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวให้ทำเองดีกว่า ทำได้ เฮ้ย สามสองอย่าเพิ่ง เธอยังไม่รู้จัก buffer เลย ยังทำไม่ได้ครับ ยังยังเรียนไม่ถึง อ่ะมันมีมันมีแต่ buffer แล้วหลังๆนี่ buffer คำว่า buffer คือ ผสมกันแล้วเนี่ยตัวอ่อนเหลือนะยังเรียนไม่ถึงพวกนี้เลยงั้นเราค้างไว้ตรงนี้ก่อน มันมีกี่ข้อ งั้นเราข้ามมาตรงนี้เลยครับ ตัวอย่างข้อสอบครับตัวอย่างข้อ ตรงนี้ก็คือทวนของเก่าอีกรอบหนึ่ง นะตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ งั้นทำตรงนี้กันดีกว่าตรงนี้เรียนแล้วแต่มันจะยากขึ้นนะยากกว่าชุดเมื่อกี้หน่อย ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า หกเจ็ดแปด เก้า สิบอ่ะทำสิบข้อแรกครับ